โครงการโรงเรียนสุจริต เรื่อง ความซื่อสัตย์ โรงเรียนบ้านทุ่งโพธิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม นำแสดงโดย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
เอ้ายังไม่มีใครมาอีกเหรอเนี่ย กระเป๋าไปเก็บก่อน ไปซื้อขนมดีกว่า
มีตังเปล่านะ มีตังขนม
ไปซื้อขนมดีกว่า อุ๊ยกระเป๋าตังค์ใครเนี่ย แอบดูดีกว่า อุ้ยตังค์เยอะเลย เรามีของที่อยากได้เยอะเลยอ่ะ ไม่ได้สิ เจ้าของเขาต้องเสียใจมากแน่ๆเลยอ่ะ เอาไปให้คุณครูดีกว่า คุณครู หนูเก็บกระเป๋าตังค์ได้ ไม่รู้ของใครหยิบเอาได้ไปใส่
โอ้ยน้องมิวเก่งจังเลย เดี๋ยวครูเอาไปแจ้งให้นะ
ครูเห็นตังผมไหม ครูครูเห็นกระเป๋าตังค์ผมไหมใบใบสีดำๆอ่ะ
ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ใช่ ขอเช็คเงินหน่อยครับ โอ้ตังค์อยู่เลยครับขอบคุณครับครู
คนที่เก็บได้คือน้องแตงโมค่ะ น้องแตงโมเป็นเด็กดีแล้วก็ซื่อสัตย์มากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยหนูที่เก็บตังค์ลุงได้ เองเป็นคนซื่อสัตย์มากเลยขอให้ชีวิตเจริญเจริญนะ ลุงกลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะไปโรงเรียนวันนี้
วันนี้หนูเก็บตังค์หนูเก็บกระเป๋าตังค์ของคุณลุงได้ แล้วทีนี้หนูก็เอาไปให้คุณครูค่ะ แล้วคุณลุงเขาก็มาเอาคืนค่ะ แล้วคุณลุงเขาก็บอกว่าหนูเป็นเด็กดีและซื่อสัตย์มากค่ะ
อืม น่ารักมากเลยลูกแตงโม เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะ หนูเป็นเด็กดีมากเลยนะคะ อะไรก็ช่างที่ไม่ใช่ของเราเราเก็บได้ก็ไม่ควรจะเก็บไว้กับตัวเราถูกต้องไหมคะอืมอย่างนี้แหละถูกแล้วลูกแม่ภูมิใจในตัวลูกที่สุดเลย ถ้าลูกยังเป็นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประพฤติดีแบบนี้ไปเรื่อยๆจะทำชีวิตลูกนะคะ ในอนาคตเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูแม่ภูมิใจในตัวลูกที่สุดเลย
การที่เรามีความซื่อสัตย์ ซื่อตรงและจริงใจต่อผู้อื่น นับว่าเป็นคนมีเกียรติ เป็นผู้มีความกล้าหาญในตนเอง กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นที่นับถือและเป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่น ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดี ทำให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ และมีความสุขในชีวิต